จริงแล้วก่อนอื่นก็กราบขอบพระคุณทางยามาฮ่าก่อนนะครับในให้การสนับสนุนกับวงการกีฬาทั้งหมดไม่ใช่เฉพาะแค่กกทนะครับ เรื่องนี้ก็จะผูกกับซีเกมที่กำลังเรากำลังจะเป็นเจ้าภาพในเดือนหน้าเนี่ยนะครับ ก็มีความต้องการกันว่าเราอยากจะได้เป็น หนึ่งคือเป็น Green SEAGAMES นะครับซึ่งก็จะเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของซีเกมไม่ว่าจะประเทศไหนจัดก็ไม่เคยประกาศกันขนาดนี้ว่าเป็น Green SEAGAMES อันที่สองก็เราอยากให้มีส่วนร่วมนะครับทั้งทั้งของ ภาค รัฐภาคเอกชนนะครับรวมไปถึงประชาชนทั่วไปด้วยนะครับครั้งนี้ก็ทาง Yamaha ก็ให้ความกรุณานะครับสนับสนุนเป็น รถมอเตอร์ไซค์ครับ Fazzio ซึ่งเป็นไฮบริดนะครับก็เข้ากับคอนเซ็ปต์ Green SEAGAMES ของเรานะครับซึ่ง รถพวกนี้ก็จะถูกนำไป มอบนะครับให้กับนักกีฬาทีมชาติไทยทางสมาคมกีฬาแต่ที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือ ประชาชนที่มาสนับสนุนทางเรื่องของกีฬาและเข้าชมซีเกมเนี่ยก็จะมีโอกาสนะครับได้เข้ามาถึงรถที่มอบมาให้ครับก็อาจจะเป็นเรื่องของการจับฉลากหรือการร่วมสนุกอะไรต่างๆแบบนี้นะครับ ก็เป็นนิมิตหมายอันดีครับที่ที่ทางการกีฬามี partner ที่ดีอย่างยามาฮ่านะครับซึ่งจริงๆก็ไม่ใช่เฉพาะแค่ ครั้งนี้นะครับยามาฮ่ากับเราก็ก็มีการร่วมงานกันมา หลายครั้งแล้วก็อย่างยาวนานแล้วนะครับก็กราบขอบคุณอีกครั้งนึงครับ
ทางยามาฮ่านะครับมีความเชื่อในพลังของกีฬานะครับ เราได้สนับสนุนกีฬามาตลอดนะครับครั้งนี้ถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ได้ร่วมกับทางกกทนะครับสนับสนุนกีฬาซีเกมนะฮะ ซึ่งในเชิงการตลาดแล้วเนี่ยทาง ยามาฮ่ามีความมุ่งมั่นนะครับที่จะสร้างความแตกต่างในท้องตลาดให้แคมเปญชื่อว่าสุดทุกทางต่างทุก feel นะครับ แล้วเราก็เลือกรถที่ขายดียอดนิยมปัจจุบันนะครับรุ่น Yamaha Fazzio นะแล้วก็มอบ รถ หกสิบ คันนะครับผ่านทางการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการที่เราเรียกว่า Sport Marketing นะครับ เราเห็นว่ากลุ่มเป้าหมายของการกีฬา และกลุ่มเป้าหมายของรถจักรยานยนต์เนี่ยเป็นกลุ่มเดียวกันนะครับแล้วก็เป็นอะไรที่ในช่วงปลายปีนะครับเป็นอะไรที่สร้างสีสันของประเทศมากๆเลยเรารู้สึกว่ายินดีมากว่าเราได้เป็นเจ้าภาพในปีนี้ในฐานะผู้ที่ประกอบการธุรกิจในประเทศไทยเนี่ยก็มีความภูมิใจที่สนับสนุนเรื่องนี้เต็มที่แล้วก็ได้ชักชวน พันธมิตรทางด้านธุรกิจนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้จำหน่าย ลูกค้าแล้วก็สื่อมวลชนทุกท่านนะครับมาร่วมภายใต้กรอบการทำงานของ Yamaha เนี่ยร่วมกันเชียร์นะฮะแล้วก็เรา มีกิจกรรมหลายด้านนะฮะทั้งในที่สนามหลักนะครับแล้วก็ที่ร้านผู้จำหน่ายด้วยนะแล้วก็แฟนคลับต่างๆเนี่ยทั้งสื่อหลักแล้วก็สื่อออนไลน์เนี่ยเราก็จะร่วมกันโปรโมทเรื่องซีเกมนะครับ เป้าหมายสูงสุดที่เราอยากได้นะครับก็คือว่าอยากจะเห็นว่าคนไทยนะครับก็เป็นแชมป์กวาดเหรียญสูงสุดนะครับของกีฬาซีเกมนะครับซึ่งในอดีตนี้เราเคยทำได้หลายครั้งตัวเลขของเหรียญรวมนะฮะแล้วก็เหรียญทองด้วยนะครับซึ่งก็ตรงนี้ก็เชื่อว่ารถจักรยานยนต์ Fazzio เนี่ย จะเป็นแม่เหล็กดูดนะฮะแล้วก็ให้คนสนใจแล้วก็ให้กำลังใจ ผู้ที่เป็น most valuable player นะครับของ SEAGAMES ด้วยด้วยเราเชื่อว่าตรงนี้จะเป็นประโยชน์นะครับแล้วก็ต้องขอบคุณท่านทางการกีฬาแห่งประเทศไทยมากๆเลยนะครับที่ให้เกียรติเรานะครับแล้วก็เราจะจับมือร่วมกันส่งเสริมกีฬาตลอดไปครับ
ติดตามต่อ กดค้นหา พิมพ์คำว่า WRN